ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับวันที่สิบเจ็ดเมษายนนะครับ ใครไปเที่ยวสงกรานต์มาบ้างนะครับ ครับสำหรับผมอยู่ที่ฟาร์มตลอดนะครับช่วงนี้ หลังจากทำงานเสร็จก็เข้าฟาร์มนะครับไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ มาดูลูกไก่สวยๆครับจุดนี้เป็นลูกแม่แดงหล่อนะครับ พ่อจะเป็นเจ้าเยียแดงนะครับซีซ่านะครับ พวกกรงว่างก็คือพวกที่ปล่อยออกมาข้างนอกนะครับปล่อยออกมาหากินข้างนอก แม่นี้เป็นลูกสาวเยียวิบวับนะครับ สายเทาฟาสนะครับ ตัวนี้เป็นลูกเยียแดงนะครับ แม่นี้ก็เข้าฟักแล้วนะครับ นี่ครับลูกของเขานะครับ ครับจุดนี้เป็นลูกเยียแดงหมดเลยนะครับ จุดนี้สวยนะครับสวยมาก จุดนี้เทาฟาสนะครับ ครับ จุดนี้ก็เป็นสายเทาฟาสนะครับ พาลูกออกมาข้างนอกนะครับเดี๋ยวจะแยกแม่วันนี้นะครับ แม่แม่ไทเกอร์นะครับแม่ไทเกอร์มัดแตงนะครับ ภาพไม่โฟกัสโอเค แม่นี้เป็นแม่แสนชัยนะครับแม่แสนชัยหลอกลวงนะครับ แม่มูสดำนะครับ ไข่แล้วนะครับเริ่มไข่ใหม่ ผสมลูกชายบิ๊กกัปนะครับ นี่ครับลูกของเขานะครับ แม่นี้เข้าฟักแล้วนะครับแม่มหาอำนาจเสือดำนะครับสังเวียนแตกนะครับ แม่นี้แม่เยีย เยียก้าวหน้านะครับ นี่ก็เยียก้าวหน้า แม่นี้เขาส่งข่าวมาส่งข่าวลูกมาเมื่อวานนะครับ อันนี้ก็เยียก้าวหน้ามัดแต่งนะครับ แม่เม็ดแม่เพชรไพลินนะครับ กรงนี้นี่ครับเจ้าของกรงนะครับ แม่ตะวันฉายดำเทพลีลานะครับ ไข่แล้วนะครับผสมลูกบิ๊กกัปนะครับ อันนี้ แม่เทาประทัดแตกนะครับ กรงแม่แดงหล่อนะครับ ไข่สองใบนะครับ ปล่อยมาเล่นข้างนอกนะครับหากินข้างนอกก่อนนะครับช่วงเช้านะครับ นะครับ รุ่นนี้ก็จะเอาออกมากินหญ้าข้างนอกนะครับ ขังกรงยาวแบบนี้นะครับ ครับ นี่ครับ แม่แดงหล่อนะครับ สวยมากครับแม่นี้ให้ลูกดีนะครับ ครับนี่ลูกชายบิ๊กกัปนะครับ ลูกชายบิ๊กกัปโซนนี้จะเป็นโซนกรงยกสูงนะครับ อนุบาลลูกไก่นะครับ นี่ครับ นี่ ตัวนี้เป็นลูกโทนนะครับ ลูกตัวเดียวนะครับ ก็เลยเอามาเลี้ยงน้องนะครับ โซนนี้ จะเป็นโซนปล่อยนะครับ ครับ ลูกชายบิ๊กกัปนะครับ ตัวนี้ ครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาชมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์วันหลังนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ